20 วิธีทำให้อายุยืนห่างไกลโรคและมีความสุข วันนี้พยาบาลจุ๋มมี 20 วิธีดีๆมาฝากกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คนที่ชอบร้องเพลงจะเป็นคนที่ได้เปรียบมากๆค่ะ และถ้าได้ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-5 วันจะยิ่งดียิ่งขึ้นเลยนะคะ และไม่ควรอยู่นิ่งๆนานๆนะคะ ควรออกลุกไปเดินบ้างนะคะ เพราะคนที่นั่งนานจะทำให้ร่างกายเฉื่อยชาได้ค่ะ และการกินขมิ้นจะเป็นตัวที่เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกาย แถมช่วยชะลอวัยลดริ้วรอยได้ด้วยค่ะ และการทานอาหารในปริมาณแคลอรี่ที่เหมาะสมก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ส่วนผักใบเขียวจะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาท ระบบเลือด ระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะ ส่วนการรักกันกอดกันจะทำให้ฮอร์โมนแห่งความรักหรือออกซิโตซินหลั่งออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ และสำหรับใครที่ชอบทานกะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำปลีจะช่วยลดน้ำตาล ทำให้เราลดเสี่ยงการเกิดเบาหวาน บำรุงกระดูกและฟัน และลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งด้วยค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการนอนให้เพียงพอนะคะ หลับให้ได้หลับให้ลึกอย่างน้อยสักวันละ 6-8 ชั่วโมงค่ะ โดยเฉพาะเวลานอนที่เป็นเวลาทองก็คือตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2 ซึ่งจะเป็นเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่งออกมา และผลต่อเนื่องก็คือใจของเราจะเบิกบาน เพราะการที่เราได้นอนหลับอย่างสบายค่ะ และข้อ 10 ที่สำคัญคือการทำใจให้เบิกบาน อย่านำเรื่องเศร้าหรือเรื่องเครียดของคนอื่นมาใส่ไว้ในตัวของเรานะคะ นี่คือ 10 ข้อที่ควรทำนะคะ จะทำให้เราอายุยืนและห่างไกลโรคสำหรับ EP 2 อีก 10 ข้อเดี๋ยวเรามาต่อกันวันหลังนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ